กับเช่นเคยนะช่วงข่าวแอปพลิเคชันนะครับ ไลน์ ออกอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ สิบจุดสองหนึ่งจุดศูนย์ ปรับดีไซน์มีวิดเจ็ตแล้ว ไลน์ เวอร์ชัน สิบจุดสองหนึ่งจุดศูนย์ มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงหลายจุด อย่างเช่นการปรับดีไซน์ใหม่ นะครับ เพิ่มวิดเจ็ตโพสต์ที่ปักหมุดและอื่นๆนะครับ ไฮไลท์สิ่งใหม่ใน ไลน์ เวอร์ชัน สิบจุดสองหนึ่งจุดศูนย์ มีดังนี้ ปรับปรุงหน้าจอการใช้งานโดยรวม พร้อมปรับโทนสีของโทนแอปพลิเคชันเป็นแบบเขียวอ่อนนะครับผม เพิ่มวิดเจ็ต ไลน์ สำหรับ iOS สี่ แสดงข้อความจากห้องแชทปัจจุบันที่ปักหมุดได้นะครับผม สิ่งใหม่ใน ไลน์ เวอร์ชัน สิบจุดสองหนึ่งจุดศูนย์ ปรับปรุงดีไซน์โดยรวมของแอปพลิเคชัน ไลน์ ปรับปรุงการโทรและวิดีโอคอล ใช้งานเมนูระหว่างโทรได้ง่ายขึ้น เพิ่มฟังก์ชันการนำอวตารที่สร้าง มาทำเป็นเอฟเฟกต์ ใช้งานภาพพื้นหลังแบบเสมือนได้ง่ายขึ้น สามารถดู YouTube และสามารถแชร์หน้าจอโทรศัพท์ไปกับเพื่อนได้ระหว่างโทร และเพิ่มวิดเจ็ตสำหรับ iOS ที่สามารถแสดงข้อความใหม่จากห้องแชทที่ปักหมุดได้ สามารถอัปเดต ไลน์ เวอร์ชัน สิบจุดสองหนึ่งจุดศูนย์ ได้ที่ App Store นะครับผม สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับแอปพลิเคชันคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ